หัวก็ได้ระวังเด้อ หักบุ้มลงเรียบร้อยแน่ฮะ <laughs>
สองคนก็ขึ้นเราแล้ว
อ๋อตัว ครัวมิตรภาพ เฮ็ดจังได๋บ่ดิ อ๋อเฮ็ดบดพี่น้องเฮ็ดบด ไปกินหยังน่ะฮะ กินหมากเพียงนี่ หมากหัวฮะ มันเป็นได้หมากนี่แซ่บบ่ ส่งมันจะพาข่อยเบื่อได้กินทุยที่ โอ้เห็ดขาว โอ้เห็ดขาวมันถือฝนเนาะมันมันหยังเบิดเลย มันเฒ่าแล้วอายุแปดสิบแล้วตัวนี้นะ <laughs> เกษียณแล้วเกษียณแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้แล้ว เพิ่นออกไปบำนาญแล้ว <laughs> ไปโอ้ ป้าตัวบ่ย้านเลยเนาะไอ้เนาะ ข้ามไปกินหมากอันนี้ ลงทุนปานนั้นน่ะลินี่กินหมากอันนี้ ให้กระตุ้นก่อนนี่ โอ้ยมันเปื่อยเลย เปื่อย สมมุติเอาได้อีกบ่นี่ บ่ได้เนาะโอ้เฮ้ย จังไดจังได มาได้บ่
ได้ได้
ป้าตายเรียบร้อย ใช่มีความมิตรภาพเฮาบัดนี้ ใช้ใช้หน่อไม้หน้าตาเป็นอะไรเบิ่งจากเบิ่งดู โอ้นี่บ่ ป้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อควันเอ้ย เอิ้นควันมาก่อนพี่น้องเอ้ย หาก็ได้หน่อไม้ยอดใหญ่หนึ่ง โอ้ยกินบ่เบิดดอกมื้อนี้หาดมเอา อ่ะน้องพี่น้องเปิดภาพมาตอนนี้ป้าโตพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าเนาะบรรยากาศสดใสแจ่มใสดีพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นว่าหั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าสุขอยู่ในเมืองฟ้า ก็มีแต่แดดกับฝนพุ่นล่ะเนาะสุขอยู่ในเมืองคนก็มีแต่กินกับทานและทำความดีเนาะพี่น้องเนาะสุขอยู่ในมื้อนี้วันนี้ก็มีแต่พี่น้องนั่นแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่น้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปผจญภัยว่าซั่นซะเนาะ อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่น้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องหลังจากอ่าเข้าไปหาทางไอ้แก้วเพิ่นมื้อนี้ก็ อ่าทางน้องอาเบยเพิ่นเนาะก็สิอ่าเพิ่นชวนไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องทางน้องอาเบยเพิ่นแล้วก็เอื้อยวันเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าก็คือ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเข้าไปหาหน่อไม้ก็บ่น้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็มีโอกาสสิไปกับน้องอาเบยเพิ่นแล้วก็ทางเอื้อยวันเพิ่นเนาะพี่น้อง อ่าแม่นก็ภาษานะเพิ่นเว้าเปราะจัวบังเนาะพี่น้องภาษาเราเทิงพี่น้องเนาะเอ้าบ่น้อยอยู่ ก็สิได้เป็นทางนี้แหละพี่น้องเนาะเออไปซะพี่น้องบ่อะไรห่างเดี๋ยวเข้าไป หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะไปเอาพี่น้องตัดภาพมาบ่เนาะเอ้าสบายดีสบายดีเอ้ยโดยฟ้ามื้อนี้มีโอกาสเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ทางน้องอาเบยเพิ่นสิพาบ่าวน้อยไปบุกน้ำลุยไฟมื้อนี้เนาะอ๋อตัวบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ยผู้น้ำก็พอน้ำ อ่าตัวโผดโพ น้องอาเบย พาบ่าวน้อยไปครั้งแรกเนาะยังบ่เคยไปจักเทื่อ อย่าพาเขาลงป่าเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> บ่ลงติเนาะมื้อนี้เนาะ
มาลงอักเคยไปกูมือ
บ่ลง โอ้เคยไปคู่มื้ออยู่
เมื่อวานนี่ก็ไป
ป๊า ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่
โอ้ฝนตกแห้ง
<laughs> ไปหาหน่อไม้อย่างเดียวได้หยังก็เอานั่นพี่น้องเนาะ
เลย
ถ้าบ่ได้หน่อไม้ก็ก้นอันหน่อมันมาก้นอันเหงามันมาปลูก
แบกคนละกอสิ
<laughs> แบกคนละคนละเหงามา <laughs> ทางน้องอาเบยเพิ่นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
เปาะอยู่เลยได้บอกเปาะ
มีมีจักทางหน่อไม้นี่
นี่มันมีไปขึ้นไปพูน
มี มีสองทางบ่
นี่
เอออันนี้
อันนั้นไปทางเซ
อ๋อมีทางเซอีก ทางไอ้แก้วเพิ่นไปแซมองทางพี่บ่
โดดไปทางนั้น
เออ เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปลองเบิ่ง ครั้งแรกบ่น้อยเข้าป่าพี่น้องมื้อนี้ วันนี้ฉันเดินเข้าป่า <laughs>
อยู่
เฮ็ด เอ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
เฮ้ยเฮ็ดตะปูดเฮ็ดตะปูด
เดี๋ยวๆๆเอ้ากินได้บ่
แม่นเห็ดเบื่อ
เฮ็ดเฮ็ดพี่เบื่อ
เฮ็ดอีหยังนะคือลาย
เออออกลายบ่คิดว่าเฮ็ดละโงกคะแนนมาบ่แม่น
นี่ให้คือเฮ็ดตะปูด
<laughs> คือบ่เคยกินเห็ดตะปูดไปได้ๆแซ่บบ่
เฮ็ดไอ้ตะปูดเฮ็ดไอ้ออน กินข้างทันเด้
โอ้
แต่ว่าบ้านคอยเอิ้นเฮ็ดตะปูด
โอ้บ่เคยกินเคยก็เลย
พูดมันมันมันออกทางนั้นว่ามันได้เด้
อืม
อาเบยพานะ
<laughs> เอาเบิดไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ยผู้ทางนี้ย่างบ่ทันโพดดอกใส่เกียร์ใส่เกียร์หยังวะ ใส่เกียร์เกียร์ซาวบ่คือไวแท้นี่ กินพอเฮ็ดผีเบื่อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดคนเบื่อเนาะ คันเฮ็ดคนเบื่อได้ตาย <laughs> ใครเนี่ย
กูหนักว่าค่ะ
เอามีฮอดบ่วงบาดนี้ ผู้ใดเอาบ่วงมาปะไว้นี่ <laughs> บ่วงทิ่มไปนะ โอ้เสียงแมงยังได้ฮ้องอีอีอีอยู่ ไวขนาด ฮะเนาะพี่น้องก็ มื้อนี้ก็มาครั้งแรกพุ่นน่ะเนาะ เขามาป่า <laughs> เขามาป่า มาหาหน่อไม้ได้เฮ็ดก็สิเอาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้หยังก็สิเอาอันนั้น
โอ้ย
ถ้าพ่อเฮ็ดผีเบื่อก็คือสิเอาอยู่ ถ้าพ่อเฮ็ดคนเบื่อนี่บ่ได้เด้บ่เอาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ กินบ่ได้เด้เฮ็ดคนเบื่อนี่ แต่เฮ็ดผีเบื่อนี่ฮ้วยเก็บเอาโลด <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยมาโอ้มีทุ่งนาเนาะทางนี้เนาะ ทุ่งนาอยู่ทางนี้ <coughs>
นี่แหละเขาเจ้าไปจับเขียดมาขึ้นมันเป็นอยู่นี่
โอ้แม่นแถวนี้บ่จักทางไอ้แก้วเพิ่นมาจับเขียดเมื่อคืนนี่เนาะ
นี่
เออยันแม่นยันแม่น ยันแม่นแถวนี้แหละเพิ่นมาจับเขียด
เดี๋ยวมันแรกเขาจะไปทุ่งใหญ่พูดทาง
โอ้มื้อแลงถ้าว่าข้อยบ่เมื่อยข้อยสิมาอยู่ถ้าบ่หิวนอน
ไปแรกไอ้บอลาก็จะไปมาแรก
โอเค เดี๋ยวสิมาหาการเขียดนำเพิ่นมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
เพื่อนนี่ก็ได้ได้ได้ยังกินบ่หมด
อ๋อเมื่อคืนนี้ได้หลายอีหลีเมื่อคืนนี้จนได้ป๊าบเป็นอันคุเลย <coughs> อ๋อตัวพี่น้องออกมาทางทุ่งนาบ่นี่ ทางน้องเอาเบยเพิ่นเก็บมะม่วงกินเลยพวก <laughs> มะม่วงยังวะ
มะม่วงอันนั้นมะม่วง
มะม่วงคันมะม่วงซีมะม่วงซีเฮ้ยแม่นบ่วะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มะม่วงยังนี่ เหลืองคักแท้นี่งัวมากินเนาะ งัวมากิน
แต่ว่ามันยามัน
ไป อู้ ชม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ชม
มีได้ปลาใหม่
อ้าโต น้ำมานะ พอดีดำนาได้แล้วซ้ำนี่ โพดโพ เป็นน้องตัวนี้น้องไหนา <laughs> ไหนาน้อง โอ้คักเลย <coughs> มะม่วงซีนี่ดองแซ่บเด้ แม่น หอมหอม มะม่วงซีมะม่วงคัน อ้อเถียง เถียงเอาอันนั้นคูณเอาอย่ามันหงอย
เฮ็ดนาได้แล้วนี่น้ำเต็มเลย
เอาเคียงค้ำไว้เอาไม้ค้ำไว้อย่ามันตก
วานตาเลย
พอดีแล้วสำน้ำหวานกาตกกาได้แล้วเว้ยย่างน้ำก่อน หาการเขียดแมลงนี่บ่ หลังตีนก็เย็นเด้ น้ำธรรมชาติที่น้อยคัก เสียงเขียดฮ้องแอ๊กอ้อแอ๊กอ้อแอ๊กอยู่ <laughs> เขียดนา โอ้ไข่เขียดไข่กบไข่เขียดบ่นี่ โอ้พี่น้องมาฮอดก้อนไม้แล้วพู ก้อนไม้อยู่ในพุ่น ยางอ้อมยางอ้อม โอ้ให้นาละเพียงคักอีหลีนี่ สุดยอดสุดยอด มาพี่น้องไอ้บาดป้าตกคือลมคักแท้นี่ หวยห้องคลองบึง <laughs> วู้ ลมลมลม ปิงมีดบ่ ปลามัน
ว้าว
<laughs> มันจับซื่อๆให้ยุดบ่กินพร้อมเลือดก็ได้ <laughs> จนอิ่มโอ้มันบ่ได้ขอบใจบ่มันอิ่มหรอก <laughs> ขอบใจกันแน่จะคำเนาะกินเลือดกันก็ได้ <laughs> กินว่าก็ได้
ยัง
ฮะอย่ามันบริจาคเลือดไปเลย เลือดหลายอยู่ดอก <laughs> โอ้มันมันถังนะน้ำไม้ก้อนน้ำไม้ไป โอ้ โอ้โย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  น้อง ฮะเครียด ไม่ใช่ ปลาเหยียบเขียดจนตายโอ้โหโผดโผดโอ้ย ไม่ใช่มันอยู่ในใจเออเดี๋ยวเหยียบเขียดจนตายอ้าวว้าวก็อย่า
มันหนักเนาะความหนักตก
ความหนักนี่ โอ้ เออน้องกระเบยลุยเลยพี่น้องเอ้ย น้องกระเบยสายลุย ลุยอย่างเดียว ทำไม เขียดลายบ่ โอ้มาการมาแรงนี่เนาะ คักอยู่ดอก อ๋อ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อุ๊บปูน้ำลายนะน้ำหมักคลองคลองหลายแท่น น้ำหมักสลองคลอง ปลาเกาะหูสิหิวหอยไปเลย
บ่ลายแต่ว่าหน่อไม้มันสิมีบ่ล่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดูเป็นจังได โอ้ ยามฝน คือดังกึกเลย สักหัวอึ่งหรือบ่
อ่ะซับแล้วหมอน่ะ
ซับแล้วบ่โอ้น้องเอาเบอร์นี่มานได้ เห็นแล้วเบิ่งเบิ่ง ไปเบิ่งก่อน
หน่อไม้มันอยู่ทางน้ำหลาย
โอ้ น้ำพัดเออ เก้ย น้ำไหลเนาะ เอาอะไรครับ มันเป็นได้ไง น้ำไม้กระชะเนาะอันนี้ นี่ใส่
เออหน่อไม้เออ
มันใส่หน้าตาลไปใส่หน้าไม้นะ บ่มันเป็นหูดังลงลุ่มบ่เลย <laughs> เป็นหนาขึ้นเทิง จะเครียด โอ้ โอ้น้ำเมื่อคืนนี่แห้งได้เต็มตะพังเลย น้ำมันโยบลงแล้วนี่ โอ้ มันพัดไปหมดเลยเนาะ เห็นยังเห็นยัง เห็นน้ำใหม่บ่ แล้วมันหลักนี้ได้คอยเอาได้ มันสิหลัก มันสิแลดนี้ได้น้ำใหม่นะ ใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวโจรแห้งได้มันสิตื่น น้ำใหม่หลักนี้ได้ โอ้ซับหรือเปล่า โอ้อยู่หัวอยู่นี่แล้ว ที่ใส่ยังบัด ใส่มือ น้ำผัด
เอ๊ะ
ไปได้
หัวขาด
หัวขาด ไปต่อ
มันเป็นตาไปแล้ว
ไปได้อยู่บ่
เป็นจนปิงจับ
อ๋อ เอาลองเบิ่งยังได้บ่ อ๋อตัวบักเลิกเลย ตายบ่เนี่ย <laughs> มันยังขาเบิ่งยันปีง แถวนี่ยังมีปีงอยู่เนาะ อ๋อ เอาเบยเพิ่นลุยเลยพี่น้อง
คือไป
โอ้โห
คือบ่ข้ามทางนี่
โอ้เฮ็ดยังนี่มาเบิ่งดูนี่ เฮ็ดคนเบื่อหรือเฮ็ดพี่เบื่อนี่ฮะ เออ นี่นะ
เฮ็ดเบื่อแล้วก็
โอ้เฮ็ดคนเบื่อตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นเฮ็ดกินเด้อ
ไม่ได้กิน อันนี้เฮ็ดคนเบื่อไม่ได้พี่เบื่อ โอ้ตัวนี้อยู่หัวโพ้นแท้นี่มีอยู่บ่เบิ่งเบิ่ง โอ้ เฮ็ดปวกกระบอกเลยเนาะ ดูสับลาบอยู่ ฮัลโหลน้ำมันอยู่ไสน้อ ไปได้ไดคนหาเบิดแล้วบ่ คือว่าแหละฝนหากระตก กับคนหาหลายเนี่ย มีแต่คนหา เออ
เจ้าหาไปเสา
มื้อหน้ามื้อหน้าไปหาอยู่ไสก็คือได้หลายแท้มื้อหน้า หาอยู่เซบ่
มาอยู่เซ่เมื่อวาน
อ๋อหาอยู่เซทางเอ้ยเพิ่นไปหาอยู่เซได้ได้ๆ แต่ว่าหาหามื้อนี้สิได้บ่ซะหรือว่าน้ำหลายหรือว่าคนหาคือกัน
จัก ได้ผู้สิได้บ่ว่า
เออกดเหงาเมื่อไป กดเหงาเมื่อ แบกเมื่อ คนหาเมื่อวานบ่จักคือมีควยใหม่ๆ หรือจังใด คนหาคุมื้อซ้ำวะ
ทางเข้าไปมื้อนั้นน่ะอยู่ใช่เบย เขาหา
เดี๋ยวไปหาทางใหม่ก่อนบาดนี้ ไปหาทางบ่อนมันมีก่อน
อยากได้มันอยู่ติดดินดินหวย
ว้าวมาหอดปลานี่เสียงน้ำดังจุกเกียกจุกเกียกอยู่ โอ้ ดู มีกี่บ่แถวนี้ ลงดูมันถ่วมหัวบ่ โอ้มียังไงโอ้ปลาปลาปลาเต้นอยู่เอาใช้สลี โอ้บ่มีแง่งมาใส่เนาะโต่งนี่เนาะ เอาแง่งมาโต่งได้ได้ปลาเนี่ย โอ้ เมื่อกี้นี่ปลาเต้นดองแดงดองแดงอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาก่อน ตัวบืนตัวลงอู้หูหู เบิ่งเบิ่ง ปลาเต้นดองแดงดองแดงอยู่ปลา โอ้ โอ้ ปลา สักลีปลา ปลาน้อยเด้เด้เต้นดองแดงดองแดงขึ้นอยู่ <laughs> โอ้เอาแยงมาโต่งได้ได้นี่
ตกมันเต็ม
เอาแยงมาโต่งคักได้นี่
อะไร
ดองแดงดองว่าเขาใส่ลี่เขาต้อนไปโอ้ปลาขัวก็ได้ระวังเด้อ หักบุ่มลงเรียบร้อยนะฮะ <laughs>
สองคนก็รุ่นเราแล้ว
อ๋อตัว ขัวมิตรภาพ สู่บ้านนั่นแล้วมาสู่บ้านนี่ อ๋อไต่ขัวก่อนพี่น้อยบ้าน โว้โว้โว้
เอาอันนะผู้เอาผู้เอาเมียไปข้ามเลยนี่เนาะ
เฮ้ย
หักบุ้มลงไปอย่างเงี้ย
น้อย
คือตอบมึงอยู่แล้ว
โอ้
นี่เป็นอะไรแค่นี้เอง
อ่ะพี่น้อยเนาะมันยังอันนั้นลำลาบอยู่ในต้นไม้นะเบ้ย เห็ดบดบ่นะ ป้ามคือออกต่ำแท้ โอ้โหผู้อยู่ปลายผู้นั้นเนี่ย โอ้เห็ดบดพี่น้องเห็ดบด อ๋อมันเฒ่าหรือยังนะเบิ่งดู
ยัง
ยังบ่
แต่มันเอาอะไร
เอาบ่ได้นะซำนี้ ได้นะเบิ่งเบิ่ง บ่ได้ก็ต้องได้ <laughs> ลองมึงดู ว้า มันเฒ่าหรือยังน่ะเบิ่งดู
ยัง
ไม่ให้มันเชือก
ผู้อยู่เทิงผู้เอาบ่ได้เนาะไอ้เนาะเฮ็ดจังได๋บัดนี้
สีหมด
อ๋อเฮ็ดบดพี่น้องเฮ็ดบด ว่าซะ สงสัยมันเฒ่าแล้วนี่ครับ สงสัยประมาณอายุเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วตัวนี้ อายุยัง
เกือบร้อยเนาะ
อายุเฒ่าแล้วอายุหลายแล้ว เอาบ่ได้แล้วมันสูงโพดพี่น้องขึ้นไปก็เสี่ยง ย่านพลาดยามฝน พลาดลงมาเรียบร้อย <laughs> โอ้เห็ดบดเนาะพี่น้อง กินเห็ดบด แกงเห็ดบดก็ให้ลูกลิงสด ลูกลิงบ่สดสดเอง ไปกินยังน่ะฮะ กินหมากเพียงนี่
หมาพอดี
หมากหัวฮะ
หมาพอดี
มันเป็นได้หมากนี่แซ่บบ่
มันส้ม
สมมันจะพาข่อยเบื่อได้กินทุยที่ อืมสมคักเลย คือมะขามนี่ ไปกินสมเนาะ เออว่ะ
ปิดเอาตรงไหน
เด็กการเด็กการ
น้ำหนทางอยู่
เอาไปตำกินบ่หรือเอาไปเฮ็ดกินกับแจ่วเอาเบย
ตำแล้วก็ได้
ตำก็ได้ ว่ะ อือ โอ้ เบยพากินตัวทีบแล้วบัดนี้
ละไปเลย
ฝนเพิ่งตกตัวไหนมันอันนั้น โอ้เห็ดขาว โอ้เห็ดขาวมันถือฝนเนาะมันมันหยังเบิดเลย มันเฒ่าแล้วอายุแปดสิบแล้วตัวนี้นะ
เกือบแล้ว
<laughs> เกษียณแล้วเกษียณแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้แล้ว เพิ่นออกไปบำนาญแล้ว <laughs> เป็นแบบบำนาญแล้ว เอาแต่สิเว้าบัดนี้ โอ้ดู น้ำแห้งลีเมื่อคืนนี่ โอ้ ป้าตัวบ่ย้านเลยเนาะไอ้เนาะ ข้ามไปกินหมากกันนี่ ลงทุนปานนั้นน่ะลีนี่กินหมากกันนี่ กินหมากหมากส้ม ส้ม ส้มไปตาแซ่บแท้
ความอยู่ใต้ระบาดหนึ่ง
<laughs> บ่มีบ่อนควม
นี่แล้วก่อนสอน
นั่นนี่แหละบ่บ่อนควมตายบัดนี้สิได้ควมเอาเบยรีบอัน โอ้ข้อยเห็นแล้วผู้ทางลุ่มมีขัวมิตรภาพอีกแล้ว เบิ่ง ป้าขัวมิตรภาพอยู่พี่ <laughs> จะได้ไอ้วันเจ้าสิควมลงข่อยบ่ <laughs> มาเบิ่ง พลาดอีกแล้วนี่ อ๋อขัวมิตรภาพสมเสียวแท้นี่ โอ้ ขัวมิตรภาพพี่น้อง เดี๋ยวความขัวมิตรภาพก่อน ยอดมันก่อนเด้อ
อืมบางบางบางกินแซ่บ
เช็ดเช็ดเช็ด ใส่ตัวเบาๆก่อนใส่วิชาเบาก่อนวิชาตัวเบาโอ้ให้กระตุ้นเอ้ย นี่นี่นี่ให้กระตุ้น เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาให้กระตุ้นก่อนนี่ โอ้ยมันเปื่อยเลย
ตก
เปื่อย
น้ำดุ
สมมุติเอาได้อีกบ่นี่ บ่ได้เนาะ
มันเปื่อย
มันเปื่อยแล้วนี่นะโอ้ยาละ อึ๊บ อึ๊บ ตุ่มแซ่บบ่ มาเอ่ยวันมา <laughs> เอาไม้กระเท่าเออเฮ็ดไม้กระเท่ามา โอ้เฮ้ย จังไดจังได มาได้บ่
ได้ได้ <laughs>
จึ๊บ
ไป
มา บึ้มโอ้เดี๋ยวเลยเสียวขนาดเนาะ
ไอ้ปิ้งกะลาย
บ่ยอมลงน้ำลง ลงไต่ขัวดีกว่า
ตกลงมาก็ปิ้งห้ามเลยแหละ ลูกเป็ดมากอันนี้
กินไรเด้อเจ็บท้องเด้ บ่เจ็บท้องเฮ้ยยังยังน่ะแล่นไปนะ
นี่ยัง
แลน
<laughs> แล่นน้อยบ่ <laughs> กระปอมปีกบ่เนาะ ปอมปีกมันเจิดคักเด้เห็นเทื่อหนึ่งคักแล้วกระปอมปีก
มาใหม่ไปมือมาเห็น ที่หลัง
บ่เป็นหยัง มาหาเลาะป่ามื้อนี้บ่ได้ละไม้ก็ได้
คือมีคือว่าได้หลาย
มาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่โคกอยู่ป่า อยู่ไร่อยู่นา อ่ะได้ยังก็เอาอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้บ่ได้น้ำไม้ก็ได้น้อยนึง หาเอาไม่ยังก็ได้
ได้เลย
เขาเลี้ยงงู
อืมสะบัดพลึงว่ะ โอ้เห็นแล้วพี่น้องมนุษย์บ่แม่นคน พุ่นพุ่น <laughs> มนุษย์มนุษย์บ่แม่นคน
บ่ได้รั่วกับบ่ม่วนเด้
โอ้เห็ดเห็ดเด้จากหมู่นึงเนาะคือสิคัก
บ่ได้เฮ็ดปวกเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดปวก
ไปหาเฮ็ดสูบ่ให้เฮ็ดก็นั่งอยู่สิ
เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกบ่เอาเลยหน่อไม้
แม่นบ่สิทอกิน
เขามาเบิ่งกอนี่ก่อน มีหรือบ่มี กอใหญ่อยู่เด้
พูดแนงมันอยู่ข้างบนแต่มันเอาบ่ได้ว่า
หืมยากมันเอายาก น้ำไหล เก้ยพี่น้องเอ้ย บ่อนเพิ่นหา ออกไปเมื่อกี้นี้ คนหาก็ได้ แสดงว่าสลับไปสลับมานี่หาหน่อไม้นี่ คนหลายพี่น้องเนาะเฉพาะแล้วจะบ่มีคนหาหลาย ใครเข้ามา สลับไปสลับมา <coughs> มาหมดแล้ว ทำไม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะคนมาหานี่นะวังเช้านี่วังกี้นี่ <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็มาหาคือกันพี่น้องเนาะสองสาวบ้านเพิ่นก็ได้ อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ก็มาชมบรรยากาศลิ้นพี่น้องเนาะ <laughs> แต่บ่น้อยก็บ่เคยมาหาจักเทื่อแถวในเขตนี่เหมือนก็มีทั้งเบยแล้วก็ ไอ้วันเพิ่นเนาะพี่น้องพามาหาหน่อไม้ อ่าตะโอ้เพิ่นเพิ่นเขี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เพิ่นซับ ซับหน่อไม้ โอ้เฮ็ดเพียงอันนี้ เฮ็ดบดเฮ็ดขาวอันนี้เฮ็ดขาว เฒ่าแล้วเปื่อยแล้วเนาะอันนี้ อ่าตะ ไม้ลายแถวนี้ โอ้ ป่าไม้คักเลยแถวนี้ มาหาเบิ่งแถวหลุมก่อนเป็นอะไร เอาเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็มีแต่นาหากระเจ้าห้าได้แบบนี้นั่น พุ่นบอลพุ่นปอก
ตายตายแล้ว
<laughs> บอลพุ่นปอกเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะมาบ่ทันแมงวันกินเบิดเอ้ยบ่แม่นแมงวันกินคนกินพี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าแมงวันกินยังมีจงอยู่เด้คนกินบ่ได้จงเลย ขุดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าโต บ่ได้ย่างจากแหนงจากหน่อเลยเนาะ เออ บัดนี้เขียนป้ายไว้จงไว้ในเด้อบัดนี้ <laughs> เขียนไว้ เขียนป้ายติดไว้นี่ โอ้โว้โว้โว้ไปได้ได้เด้อ ป่า ตายเรียบร้อย ใช่มีความมิตรภาพเฮาบัดนี้
ก็บอกแล้วว่าน้ำเลิกใส่กระชิลงเนาะ
บ่มีบ่มีนั่นบ่มีความมิตรภาพโอ้ยมีแต่รอยอย่างเดียวแบบสิเนาะ ตายตาย
ไอ้เด้โทรมาตอนนี้นะ
เออทางทางเอื้อยเพิ่นหาก็ได้นอนใหญ่หนึ่งเนาะ ใช้ใช้หน่อไม้หน้าตาเป็นไงเบิ่งจากเบิ่งดู โอ้นี่บ่ ป้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อคนเอ้ย <laughs> เอิ้นควันมาก่อนพี่น้องเอ้ย หาก็ได้หน่อไม้ยอดใหญ่หนึ่งโอ้ยกินบ่เบิดดอกมื้อนี้หาดมเอา <laughs> กินบ่เบิดมื้อนี้หน่อเดียวนี่ โอ้ต้องหาหน่อหาแหนงมานำเนาะ คนก็หาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ เฮ็ดหยังนี่พี่น้องเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อน คือขาวๆว่ะเฮ็ดขาวตินี่ ไว้เปื่อย เฮ็ดขาวหรือสีขาวพี่น้องเอ้ยเปื่อยเบิดถึงน้ำฝน เอาก็เอ้ย หน่อไม้อยู่ไสเด้หน่อไม้นี่เนาะ คนหาลายแล้วนี่ เอาก็เอ้ย เบิ่งทางรูปก่อนหาหน่อหาแหนงน้ำแบบสิเนาะ เออ อ่ะน้องพี่น้องกะมื้อนี้กะมาเลาะป่าลิ้นพี่น้องเนาะมาหาหน่อไม้กะเพิ่นเอาเบิดพี่น้องเนาะเพิ่นยืมไปเบิดก่อนแหละหน่อไม้ก็ได้ <laughs> มื้อหน้าสิติดป้ายจงไว้เด้อประมาณนี้น้องพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องมามื้อแรกเนาะบ่น้อยก็ได้ มาเลาะป่ามาหาหน่อไม้แต่ก็ บ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าทางชาวบ้านเพิ่นมาหาหลายว่าซั่นเนาะ โอ้เสียงจักจั่นห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ โพดโพลีนี่โอ้ ป่าจักจั่น <laughs> อ้าวินหัวเมื่อยพี่น้องเนาะ แต่กะม่วนพี่น้องเอ้ยมาเลาะป่ามื้อนี้ ก็โดนแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้มาเลาะป่าโดน โอ้เสียงจักจั่นห้องอ่อนแอดอ่อนแอดอยู่ โอ้ทางเอ้ยว่านเพิ่นก็ย่างก่อนแล้วเนาะพี่น้อง กับน้องอาเบยเพิ่น ไปซะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายคลิปนี่ก็เนาะก็มา เลาะดงเลาะป่าพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ป่าว่าซั่นซะเนาะถ้ามีเรื่องราวจังใดบ่น้อยก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆอ่าตลอดเลยว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องพบพ้อกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี